สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทัศนะนะครับของคุณชัชรินทร์ชัยวัฒน์คอลัมน์นี้ก็อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชื่อว่า อุดมคติกับความเปลี่ยนแปลง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณชัชรินทร์บอกว่าถ้าเราจะว่ากันตามกฎเหล็กธรรมชาติหรือว่ากฎเกณฑ์แห่งสรรพสิ่ง ไม่ว่าอะไรต่อมีอะไรในโลกนี้เนี่ยย่อมหนีไม่พ้นต้องมีวันเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันทั้งนั้น ไม่เว้นแม้แต่ความคิดความอ่านหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกใดๆก็แล้วแต่ ต่อให้ดูสูงส่งดูวิเศษวิเศษโสถึงขั้นต้องใช้คำเรียกขานว่าเป็นอุดมการณ์หรืออุดมคติเอาเลยก็เถอะ สุดท้ายเนี่ยถ้าไม่ตกต่ำเสื่อมโทรมจนถึงกับต้องสูญสลายไปอีกไม่นานไม่ช้าก็อาจจะเปลี่ยนไปในทิศทางยกระดับพัฒนาสูงยิ่งไปกว่าเท่าที่เคยยึดมั่นถือมั่นกันเอาไว้ ส่วนกระบวนการที่จะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงใดๆขึ้นมาถ้าว่ากันโดยหลักๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ทั้งในแง่ที่เกิดจากการชี้แนะชี้นำของผู้หนึ่งผู้ใด ในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะที่ควร หรืออาจจะเกิดจากการเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยอาศัยประสบการณ์และสิ่งแวดล้อมที่ย่อมมีผลมีอิทธิพลต่อความตกต่ำหรือการยกระดับพัฒนาของความคิดอารมณ์ความรู้สึก แต่ละปัจเจกบุคคลในแต่ละห้วงแต่ละระยะเผลอๆเนี่ยบางช่วงบางจังหวะ อาจจะถึงกับต้องเก็บอุดมคติหรืออุดมการณ์เอาไว้ในลิ้นชักเอาเลยก็ไม่แน่ ไม่ก็อาจจะก่อให้เกิดแรงผลักแรงดันแรงกระตุ้นให้มุ่งพัฒนาอุดมการณ์อุดมคตินั้นๆจนแทบไม่เหลือร่องรอยเดิมๆอีกต่อไป ดังนั้น แม้ว่าความคิดความอ่าน อุดมคติอุดมการณ์บางอย่างบางประการมันอาจจะดูอันตรายในบางช่วงบางขณะ แต่ก็ใช่ว่ามันจะสามารถฝังรากหรือว่าอยู่ยงคงทนไปตลอดชั่วนิรันดร์กาลก็หาไม่ โดยเฉพาะถ้าหากได้รับการชี้แนะชี้นำในทางที่ถูกที่ต้อง ในช่วงเวลาที่เหมาะสมหรือถ้าต้องเจอกับประสบการณ์และสภาพแวดล้อมใหม่ๆขณะที่อายุอานามล่วงเลยจนพอก่อให้เกิดวุฒิภาวะหรือเกิดการเรียนรู้พอที่จะเข้าถึงเข้าใจต่อสิ่งที่ตัวเองเคยปฏิเสธคัดค้านต่อต้านจนสามารถนำมาซึ่งความกลมกลืนความไม่ขัดแย้งแปลกแยกใดๆอีกต่อไป แต่ก็นั่นแหละ ถ้าหากผู้ที่เพียรพยายามให้การชี้แนะชี้นำไม่ได้มีบารมีมากพอแบบประเภทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สามารถอาศัยคำพูดคำตรัสแค่ไม่กี่ประโยคก็สามารถเปลี่ยนแปลงองคุลิมานได้แบบชนิดพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ โอกาสที่จะช่วยให้บรรดาพวกตัวอันตรายทั้งหลายลดความน่าเกลียดน่ากลัวน่าอันตรายจนพออยู่ร่วมกันได้โดยสันติได้ก็อาจจะลำบากอยู่บ้างเป็นธรรมดา เผลอๆเนี่ยอาจจะกลายเป็นการกระตุ้นยั่วยุให้เกิดการฝังรากฝังความคิดอุดมการณ์อุดมคตินั้นๆให้ยิ่งซึมลึกซึมซ่านยิ่งขึ้นไปใหญ่ ยิ่งออกไปทางการตำหนิติติงการด่าว่าด่าทอสาดเสียเทเสียที่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆขึ้นมาเอาเลยแม้แต่น้อย ไปไปมามาอาจจะต้องหันไปรอคอยวันเวลาอายุอานามรอให้ประสบการณ์และสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่อยๆช่วยเพิ่มพูนวุฒิภาวะแต่ละระดับไปตามลำดับ ซึ่งก็แทบกำหนดไม่ได้ว่าจะยืดเยื้อยาวนานไปถึงขั้นไหนแถมถ้าหากความเป็นไปความเปลี่ยนแปลงของสภาพสิ่งแวดล้อมมันดันไปเข้าทางเท้าเข้าทางตีนของผู้ที่มีความคิดความอ่าน มีอุดมคติมีอุดมการณ์ออกไปในทางอันตรายอันตรายทั้งหลายเนี่ย โอกาสที่จะเจ๊งกับเจ๊งหรือชิบหายกับชิบหายย่อมมีความเป็นไปได้สูงเอามากๆด้วย ด้วยเหตุนี้นี่เองที่ทำให้ผู้ที่มีสถานะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์บ้านเมือง จึงต้องประกอบด้วยความสุขุมรอบคอบและละเอียดประณีตเป็นอย่างยิ่ง จะไปอาศัยกรรมวิธีแบบหยาบๆง่ายๆอาศัยบุคคลอันตรายในลักษณะหนึ่งไปเล่นงานผู้ที่เป็นอันตรายในอีกลักษณะหนึ่งหรืออาศัยโจรล้างโจรย่อมไม่น่าจะเข้าท่าเข้าทางมากมายสักเท่าไหร่นัก เพราะ ไม่ว่าจะชิบหายมากหรือชิบหายน้อยเนี่ยสุดท้ายย่อมหนีไม่พ้นความชิบหายเช่นเดียวกันนั่นแหละ มีแต่ต้องหันมายึดมั่น ในความถูกต้องความเป็นธรรมหรือยึดมั่นในธรรมะให้มากๆเข้าไว้ด้วยเหตุเพราะไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงใดๆย่อมไม่อาจล้างผลาญทำลายผู้ประพฤติธรรมผู้ยึดมั่นในธรรมะได้เลย ดังที่พุทธภาษิตท่านได้ยืนยันนั่งยันนอนยันไว้ด้วยวาทะที่มีมาแต่โบราณโบราณนั่นแหละว่าธัมโมหัคเวลัคติธรรมจารีหรือธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมนั่นแหละ เหตุที่ต้องขึ้นธรรมาสน์ในช่วงวันอาทิตย์นี้ก็คงไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกท่าน แต่อาจจะถือเป็นการร่วมแสดงความยินดีต่อคุณหลานพิธาที่รอดปากเหยี่ยวปากการอดพ้นข้อกล่าวหาเรื่องหุ้นสื่ออย่างปลอดโปร่งโล่งตลอด โดยได้แต่หวังว่าด้วยการผ่านประสบการณ์ทั้งหลายทั้งปวงในเที่ยวนี้เนี่ยอาจจะพอช่วยให้เกิดการเรียนรู้ในอันที่จะนำมาซึ่งการยกระดับพัฒนา ความคิดความรู้สึกไปในทางที่ดีที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นมากไปกว่าเท่าที่เคยเป็นมา และอาจจะช่วยให้พรรคก้าวไกลเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันโดยสันติกับพรรคการเมืองอื่นๆหรือกับปวงชนชาวไทยอีกเป็นจำนวนไม่น้อย โดยไม่ต้องเสียเวลาไปเบียดเบียนบีทาสร้างเวรสร้างกรรมกับใครต่อใครจนอาจหนีไม่พ้นต้องผจญเวรผจญกรรมถึงขั้นอนาคตหมดอนาคตไม่โดยใช่เหตุนะครับ